สาซื้อมาจากร้านเวียดนามนะคะ ชิ้นละ2 ออโรค่อนข้างที่จะแพง แต่ว่า อยากจะลองดูว่า spring roll ไก่มันจะเป็นยังไงนะคะ ราดนะคะ ราดละก็ราดน้ำจิ้ม มือ professional หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ให้ถือกล้องให้กลัวถ่ายให้ไม่ดีอ่ะ บอกให้ราดให้หน่อยเดี๋ยวจะถ่ายอ๋อ อาหารเวียดนามนะคะเพื่อนๆ ข้างในก็จะเป็นผักรวมนะคะ จะเน้นที่แตงกวาเนาะ เอออ่ะ อาเลส โอ้ละเนาะ ได้เรื่องไหมเนี่ย จะได้เรื่องไหมเนี่ยโอเค ดังกระเชนเสร็จแล้วนะคะ
Gut, Mama.
<laughs> ราดน้ำจิ้ม แต่รู้สึกว่าน้ำจิ้มมันจะเหนียวไปนิดนึง เพราะว่าแช่ตู้เย็นนะคะ ถ้าเอามาวางไว้ข้างนอกมันคงจะเหลวกว่านี้เนาะ Yeah. Alles gut? Superstar. Yeah. แย่งละแย่งซีนกันละ แย่งซีน ก็มาหัว คนนี้จะเป็นซูเปอร์สตาร์ ซูเปอร์สตาร์ Yeah ซูเปอร์สตาร์ กุ๊ก Yeah ซูเปอร์สตาร์ แย่งซีนแย่งซีน นี่ยซูเปอร์สตาร์ ค่ะ กุ๊ก เซฟาน เลีย ซูเปอร์สตาร์ โยฮันนี่เปรเลนนะคะเพื่อนๆลูกดกมาก เพราะว่าสารดน้ำมันเนาะ แล้วมันก็จะเป็นรูปสีแดง ไม่ใช่ ดอกรินรี่นะคะเพื่อนๆดอกรินรี่สีส้มสีส้ม อันนี้มันหดไปแล้วค่ะ เริ่มจะบานอีกเนาะ เซฟาน เรยากอปี <laughs> อ๋อ Guck mal. Yeah. เนยากอปีเอาเด้อ นี่ค่ะ ดอกคืองามแท้ นะ ว้าว ให้ดูทัศนียภาพข้างๆทางนะคะ โอ้เราผ่านร้านไวน์ ร้านนี้สวยมากเลย ข้างหน้าค่ะ ก็จะเป็นร้านพิซซ่าเนาะ เมนูเด่นของร้านนี้ก็คือพิซซ่า ซึ่งเป็นเมนูที่คุณสาชอบมากนะคะ ไอ ต้นคอนนะคะ ข้าวสาลีนั่นเอง ออกรวงแล้วค่ะ ออกรวง ว้าว เรามาถึงร้านพิซซ่าแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แฟนกำลังจะไปรับพิซซ่านะคะ เริ่มฉลองแล้วค่ะ <laughs> ขอต้อนรับเพื่อนๆสู่ฤดูร้อนนะคะ เครื่องดื่มชูกำลัง นี่ เซ็กนะคะ เซ็ก ว้าว
Das ist Pfirsichlikör.
ว้าว ไวน์ทำจากลูกพลัมเนาะ พิซซ่า พิซซ่า โอ้ย น้ำเมอ สลามิ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ มีเห็ดแล้วก็มีชีสนะคะ อาหารของสานะคะ ถ้า เราไม่ได้ไปกินที่ร้าน การจัดจานมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็มีสลัดนะคะ ก็เสียงฟุตบอล เจอหางไวๆเจอหางไวๆนี่ ทำอะไรเนาะนี่ ทำอะไรคะ ฮัลโหล Alles gut อันนี้นอนเฝ้าอาหารนะคะ นี่นอนเฝ้าอาหารเลย